เจเล่เห็นบ้านี่ตื่นแต่นอนยังงามเด้อใจดีต่างหากทุกคนขอบมุกขอบใจหลายๆที่อุดหนุนน้องเด้อ
ขอบใจเด้อขอบใจหลายๆได้แล้วนะ
ขอบใจหลายๆ เจ็ดโต
ลาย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 
เนาะแล้วขอให้ร่ำให้รวยเด้อแหละสุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงปังปัง
ให้ร่ำให้รวยเด้อให้ถือเลขอีกเด้อ
จัดไก่ไป ให้แม่คำสีเพราะว่ามีคนนั่นน่ะเนาะควันอื่นกัน Hi everyone everything Singapore today tonight อุ้ยผู้ชายมาสบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนมื้อนี้กันเจ๊ขาวก็ยังอยู่ห้านคือเก่าเนาะนะ มื้อนี้ก็สิมีแบบว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็โอนเงินมาซื้อไก่ให้ เจพุทธเจพุทธเป็นไผ่กะจักหน่อยไปกันกับฮู้ว่าเป็นไผ่เนาะทุกคนนี่เพิ่นสั่งไก่เจ็ดโตเพิ่นโอนเงินมาให้แล้วก็ให้เจ๊ขาวไปส่งเนาะมานี่ลูกมาห่อไก่เนี่ยมะ นี่ไก่ทั้งหมดเพิ่นสั่งเจ็ดโตเนี่ยมีตรงงามนี่จะเลือกกันตรงงามตัวใหญ่ๆนี่เนาะอ่ะซื้อนี่ลูก สี่ สี่ หก เจ็ดเพิ่นสั่งเจ็ดโตไก่ห้ายังหาบ่เท่าไหร่ละฮะ สี่กับเจ็ดเจ็ดโตไก่ห้ายังเท่านี้เนาะกะสร้างแล้วเพราะว่ามื้อนี้มีปลาน้ำเนาะเอาขายเขาก็มีแก้วน้ำบ่นะเขาก็มีแก้วแถมปะไปห่อกันอยู่ไปไปทางไป
แม่น
นี่ที่สำคัญเขาก็มีห้างเจ๊ขาวก็มีข้าวโขบน้ำเด้อทุกคน ข้าวโขบมันมีสีดำแต่ก่อนมีสีเขียวตัวน่ะ สิมันนี่มดบ่
เบิด
เออกล้วยทอดเนี้ยก็มีเนาะทุกคนเพราะว่าช่วงนี้หาเงินยากยากนี่ใส่เบิ้งทุกคนนี่ เจ๊ขาวพออยู่ประมาณครึ่งเดือนเบิ้งหน้านี่เขาเฮ็ดยังเนี่ยเขาเฮ็ดคุมเฮ็ดยังเนี่ย กระดอกกระเดีย
ทาง
ตั้งแต่เหตุวันเวนะทุกคนเนาะเจ๊ขาวก็ไปอยากเบ้าอย่างหลายเนาะการเดือดร้อนนั่นแหละ สมัยก่อนอยู่มาสาวสามสิบปีบอกเคยเป็นแบบนี้จ้าคืออันนี้เขาดักคุมบ่อหรือว่าดักให้รถรถล่มรถยังผิดกันว่าแล้วก็ ยกเงินนะไปนะสบายดีแหละ
อยู่พูดเล่นคุ้มสับระเบิดเลย
เนี่ย มาห่อไก่นี่แป๊บนึง
สบายดี
มานี่ มาห่อทั้งหมดมากับห่อ นี่ ห่อไปให้เพิ่นทงละสองโตเนาะเพิ่นจะเอาไปให้ไผกันแล้วแต่เพิ่นเนาะ ห้านเจ๊ขาวใส่ใบตองแน่กับใส่เจี้ยแน่แหละแต่ละมือ มื้อนี้เพิ่นเมากันเลยสิไป จากเจ๊ขาวไปผุนจังหน่อยสิขึ้นให้เบิ่งเนาะผู้ใหญ่ใจดีโอนเงินมาให้ฮะว่าเอาไปให้เสี่ยวเพิ่น แจ้งอยู่บ่นะ ฮะ
แจ้ง
เห็นหน้าแจ้งอยู่บ่
แจ้ง
อืมเพิ่นสิกินเมิดบ่เพิ่นอยู่นำกันสี่ห้าคนเนอะแต่แล้วเขาก็ต้องไปส่งเพิ่นเลยนะนะ ในเมื่อเพิ่นสร้างเลยเพิ่นเขาก็เขาก็ได้ขายเครื่อง
แม่น
แพ็กเกจอย่างดีนะจ๊ะนี่ เจ็ดโตอ่ะลูก นี่คือตัวใหญ่ๆนี่งามๆนี่ เจ๊ขาวกับไปบ้านบิ๊กใหญ่กับครึ่งเดือนเหมือนไหนเกินครึ่งเดือนอีกประมาณสิบสี่สิบห้าสิบหกมื้อเป็นแบบไปนานที่สุดไปกับเกรงใจเกรงใจเพิ่นทุกคนไปอาศัยบ้านเพื่อนเพิ่นอยู่ค่าน้ำค่าไฟก็ไม่ได้ออกซอยเพิ่นกันสิ เจ๊ขาวก็ว่าสิโอนโอนโอนค่าไฟให้เพิ่นแหละเพราะว่านอนก็นอนห้องเพิ่นก็นอนห้องแอร์เด้ เฮาไปไปถึงเฮาสิซื้อของกินไปหยังเฮาก็เกรงใจเพิ่นแล้วไปอาศัยเพิ่นแล้วก็ไปถ่ายยูทูบกับเพิ่นเด้ จังไดก็ขอบใจผ่านคลิปนี่ไปเนาะขอบใจบิ๊กใหญ่ แหละดอลลี่กะไปไซไปไซดอลลี่กะครับรถพาไปทุกคนเจ๊ขาวก็เกรงใจเพิ่นอยู่ กะอันนั่นแหละ เพิ่นอยากให้ไปยังก็ อุบลนำน้องสาวผัดสิไปอุดรบ่แม่นน้องสาวไปขอนแก่นบ่นะ น้องสาวไปขอนแก่น สองมื้อเจ๊ขาวก็เลยสิได้มาก่อนนี่ทุกคน จะเอาไปให้เพิ่นก่อนเนาะ กา จักไหนฮู้อ่ะผู้ใหญ่ใจดีเป็นไผเจ๊ขาวสิขึ้นรูปให้ให้ไปฮอดนั่นน่ะก่อนให้ไปฮอดบ้าน เจพูดก่อนเจพูดแต่เป็นไผหักเจ๊ขาวเกินเกินไว้แล้วว่าเป็นไผตอนทำอิฐเนาะทุกคนไป ตัดก่อนเลยนะ มา ทั้งหมดเจ็ดโตตัวปะ
แม่นเจ็ด
เออสามถุงอันนี้ร้านสาวเจ๊ขาวสบายดีไปก่อนซื้อหยัง ซื้อไข่เด้อทุกคนนะร้านสาวเจ๊ขาวแท้ๆอันนี้ปะ ไปเลยกำลังสอกเดินทางนะทุกคนนี่ไปมันกับประมาณหลายกิโลอยู่ เอาไอ้ มาสบายดีก่อนมาใกล้ๆ เออสบายดี อย่ามา เออเพิ่นอายเนาะอันนี้ก็ร้านเจ๊ขาวเนาะเพิ่นไกลอายุจักปีแหละกูลืมเลย สิบปีแหละเพราะว่าแต่ก่อนเพิ่นย่างไปสู่ได้ตอนนี้เพิ่นย่างได้เนาะ ย่างได้ซื้อย่างนะ แบบอายนะเออนะทุกคนร้านทรายเจ๊ขาวเลยครับเพิ่นขายร้านเพิ่นขายปิ้งไก่กันกับมาอุดหนุนเพิ่นได้เนาะไป อันนี้ขอไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย ออกเดินทางนะทุกคนทางไปฮอดกับประมาณหกกิโลแหละ อันนี้คือแบบว่าดงปิ้งไก่คล้ายๆอยู่นะปงนะทุกคนแถบนี้เขาจะขายปิ้งไก่ปิ้งไก่ลาดคู่ห้านเนาะกับมีประมาณสามสี่สิบห้านและด้านหน้าก็เป็นปั๊มปตทแล้วก็มีเซเว่น เดินจากบ้านเจ๊ขาวมานี่ก็ประมาณสองร้อยกิโลประมาณสองร้อยเมตรนั่นแหละจะว่าว่าสองร้อยกิโลนะทุกคนบ้านเจ๊ขาวก็เจริญขึ้นหลายเพราะว่าต้นนี้เพิ่นเซ็ตคิวรถเด้ เพิ่นเซ็ต บิ๊กไงเพิ่นก็บอกว่าให้เจ๊ขาวมาติดต่อเพื่อจะมาจัดคอนเสิร์ตตอนปีใหม่นะเพราะว่ามีปั๊มปตทแล้วก็มีอเมซอนแล้วก็มีเซเว่นพร้อมนะทุกคน นี่จะมาหาเจ๊พูดเนาะ ขอบใจหลายๆเด้อซื้อไอ้ผู้ไอ้ไงใจดีเพิ่นอยู่อเมริกาเนาะเพิ่นฝากเงินมาให้ มาอุดหนุนเป็นไก่เจ๊ขาวก็ขอบคุณหลายๆนะซื้อเพิ่นกะจักหน่อยนั่นแหละถ้าฮอดเพื่อนนั่นให้ ให้เจ๊พูดหรือว่าแม่ของคำสีบอกก่อนแบบเป็นแม่ของคำสีแหละเพิ่น เอื้อยเพิ่นก็เป็นเสี่ยวกันเด้เป็นเสี่ยวกับแม่คำสีเพิ่นกะ กะจังไดก็ขอบคุณเพิ่นเนาะให้เพิ่นร่ำให้เพิ่นรวยสุขภาพแข็งแรงนะมาอุดหนุนเป็นไก่เพิ่นไก่ค่าน้ำมันรถเจ๊ขาวก็ขอบใจหลายๆออกเดินทางกันทุกคนแล้วไปเจอกันอยู่บ้านคำสีบ้านพี่นทุกคน ป้าขุมนะทุกคนเจ๊ขาวมาผิดทางแล้วทางเข้าบ้านคำสีเพราะว่าหน้าฝนเด็กกบหวานนะทุกคน โอ้ขุม จากนี้ไปบ้านคำสีก็ประมาณหาหกร้อยเมตรนั่นแหละทุกคน ขอภาวนาไปทางหน้าบ่มีขุมเด้อบ่มีหลอกแบบนี้เด้อ ถ้าจะออกก็ออกบ่ทันแล้วนี่ เป็นอีกเด้อทุกคนนี่ สิไปรอดดีบ่ โอ้โอ้ รอดดีบ่แบบนี้ทุกคน โอ้ยเฮ็ดได้บ่นี่ ต้องไปแหละ โอ้ขุม ฮอดแล้วทุกคนเกือบมาบ่ฮอดเมื่อกี้นี่ เพิ่นสิอยู่เฮือนหรือบ่ เดี๋ยวไปเบิ่งนะทุกคนอ่ะประแจรถไปใส่แล้ว ทำไมรถล็อกอีกได้นี่ฮะ คนก็มาแล้วประแจรถอยู่ใส่แล้วนี่ฮะ หากระแจรถหากระแจรถบ่เห็นอีกแล้ว หาเปิดประตูไว้ก็ได้ใช่ไหมหากระแจรถเนาะ ทุกคนมาฮอดแล้วบ้านของแม่คำสีบ้านพีน แม่ยังอยู่ผู้เดียวสบ
อยู่กับหลานกับลูก
เออหมู่เจ้ากาเนาะฝากซื้อเป็นไก่ให้หลายหลาย สิกินวัดอยู่วันนี้ฮะ เจ็ดโตผู้ใดทุกคนนี่ เออ ซื้อให้เจ็ดโตพี่ นี่
ลายเถอะเนาะ
ซื้อหลายแท้ๆไม่ได้แม่นหน่อยเลยนี่ฮะในสายหมูเล็กน้อยไปใส่หมดเลย
โอ้ อาบน้ำลานหน่อย
อาบน้ำบ่เอออ่ะลูกไผ่ลูกเคยเลย
สบายดี
จักหน่อยว่าจะให้อันนั้นไหมตั้งกล้องก็ได้จังสิเห็น เนาะมาพี่บอมันแจ้งแจ้งพี่
อ่าใช่ใช่ใช่
นี่เฮือนเฮือนแม่คำสีขับใจเอ้ยเนาะคนที่ซื้อให้กับโบแมนไผ่ไก่เนาะ
เนี่ยป้าขอบใจเด้อเด้อขอบ้ใจหลายๆหายลายอลีนี่นะ
เอ ย จักได้สิขึ้นรูปให้เบิ่งจักได้วิดีโอคอลหาเพิ่นก่อน วิดีโอวิดีโอคอลหาเพิ่นเนาะ
อืม ขอบใจหลายๆเด้อซื้อปิ้งไก่
เจเล่นะซื้อเล่เจเล่เพิ่นอยู่บ่นี่
อืม
อ่ะลูกลูกเคยก็ไปอยู่
ลูกเคยก็ยังยังมาทันมา
เพิ่นซื้อให้หลายๆนะเจ็ดโต
ซื้อให้บ้ากหลายๆ
เพิ่นใจซื้อให้ให้จะกินเบื่อเลยบอกหรือว่าอย่างไรเนาะ
ขอบใจเด้อขอบใจเด้อเด้อขอบใจหลายๆ
กินหลายเลย เจ๊เล่หรือว่าเจ๊จัสซีนาจะโทรหาเพิ่นกันเด้อ
โทรโทร
เด้อโทรเพิ่นจะหักบ่
สบายดี
สบายดีก่อนอยู่พี่อานาลิงมาถึงเมื่อไหร่
เพิ่งเติบแล้วเดือนหนึ่งแล้ว
มา เดือนหนึ่งเลย เออที่พุทธดีนี่โทรหาเราก่อน โทรหาเราก่อนเด้อทุกคนนี่เสร็จแล้ว ใจดีใจดีทุกคนไปหันไปนี่ฮัลโหล สบายดี
ได้เบิ้ง
เปิดกล้องเน่เปิดกล้องเน่ เปิดกล้องสวยๆเด้อสวยๆเด้อฮะ
เพิ่นยังไม่ตื่นนอนบ่จ้ะ ยังไม่ตื่นนอนบ่จ้ะ
ยังไม่ตื่นนอนบ่เอ่ยแหละ โอ้สวยอยู่สวยอยู่ สวยอยู่นี่เสี่ยวเจ้านี่เสี่ยวเจ้า
ดี สบายดีว้าย
นี
นี่นี่ได้แล้วนี่ฮอดเลยเด้อนี่
่ เอาไปยืนว่าอยู่พวกกันได้นี่เอเล่ทุกคนเอเล่คนสวยๆนี่เห็นป่ะ เจเล่เห็นป่ะนี่ตื่นแต่นอนยังงามเด้อใจดีต่างหากทุกคนขอบมกขอบใจหลายๆที่อุดหนุนน้องเด้อ
ขอบใจเด้อขอบใจหลายๆได้แล้วนะอ้า
ขอบใจหลายๆ เจ็บโต
วลาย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 
เนาะก็ขอให้ร่ำให้รวยเด้อแหละสุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงปังปัง
ให้ร่ำให้รวยเด้อให้ถึกเลขอีกเด้อ ถึกเลขสามโตเด้อวันนี้เด้อ
มาเที่ยวลาวสิพาเที่ยวเนาะที่พูดบอกว่าคันจะมานี่สิยุทธอันนั้นนะสิบขายเครื่องทิศหนึ่ง
หยุด หยุดหยุดพายพัก
ทิศหนึ่งพะสิไปเที่ยวกับเจ้า จะจะมองเลยแหละอยู่คน หกโมง บ่บ่เห็นหน้าเพิ่นมาได้เห็นหน้าบ่เห็นหน้าเอื้อยเพิ่นอยู่บ่ นาลี
โดย
เบิ่งเบิ่งในกล้องอันไหนไหนมีเห็นหน้าเอื้อยเพิ่นบ่ เห็นบ่ หรือมันมืด
เห็นอยู่
เห็นอยู่นะเออ เห็นอยู่สวยๆยิ้มสวยๆลืมบอกให้แต่งหน้าไว้ สวยสวยได้กับสวยคือเก่าแหละ คนเฮาสวยจากข้างในเนาะ นี่นางพูดหน้าใสๆนะใส่เบิ่งนี่นางคือหน้าใสแท้ เออนางไปเห็นหยังหรือว่านางสิได้ผัวแล้วบ่นางสิมีผัวเลยเนี่ย
เนาะเออ โอ้ยไผสิเอาเด้
เนาะนาลี
โดย
ขายพักนะบ่ได้เฮ็ดหยังนะคุยโทรศัพท์กับผู้บ่าว เอาว่ะขอบใจหลายๆเอามาให้เพิ่นแล้ว นี่ลูกเคยเพิ่นก็มาแล้วบัดมาบัดตอนถ้ามาบ่มีไผ
ไปจะที
บัดมามาพร้อมกัน
ขอบใจเด้อเด้อให้ถึกเลขเด้อ ถึกเลขสามโตเด้อขอบใจหลายๆฮะให้
นี่ ใช่ไพ่แน่ปีไก่ แถวบ้านเลย
น้อง ให้น้องไพ่ให้แม่เท่าให้
เจ็ดโตวันหายนะนะทุกคนไปเลยจะขึ้นหูไปเบิ่งว่า เอื้อยแหล่เป็นไผ่ชื่อแท้ชื่อจัดจัดกีน่าหรือน้องพัตตาไปใส่พัตตาไปใส่ เออ
โอ้
รบกวนได้ดิขอบใจหลายเด้อขอให้ร่ำให้รวยนี่
รบกวนการนอน
รบกวนการนอนเอาเสียเงินยังรบกวนการนอนอีกเนาะพี่ว่าเพิ่ง <laughs> เสียเงินได้แล้วยังปุ๊บเพิ่นอีกได้นี่ฮะเนาะ ขอบมกขอบใจ
ขอบใจเอ้ยขอบใจหลายๆรวยๆเฮงๆเด้อเด้อ เออ
บรบกวนเลยนะพักผ่อนก่อนแหละมันนี่
พักผ่อนพักผ่อนนอนต่อ
เนาะ บ๊ายบายพักผ่อนจ้ะขอให้ร่ำให้รวยเด้อสุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่ไข้บ่ป่วย
นอนต่อนอนต่อ
คิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ให้ได้อย่างใจคิดอย่างใจปรารถนาเนาะรวยรวย
สุดท้ายก็รวยๆเฮงๆ
รวยรวยเฮงเฮง สาธุสาธุ นะถึกเด้อถึกเลขหกโตหรือว่าพระบุบอมนะมาเที่ยวลาวเนาะเขาก็สิยุดเลยแหละเอาสิปิดห้านจะ สาธุขอให้เอื้อยถึกอย่างหน่อยก็สี่โตนะ
เออ สิหยุดสิหยุดขายผักเลยเด้ออาทิตย์หนึ่ง <laughs> ก็ได้มาสิหยุดขายผักเลยอาทิตย์หนึ่ง
เออ สี่เนาะพักกับปลูกไข่ให้กินเนาะ อืม
บูดผักอยู่พี่น่ะ
พักผ่อนซะเอ้ยขอบใจหลายๆรบกวนบ๊ายบา
ใจขอบใจบ๊ายบาย
ย สวัสดี นะเพิ่นก็เป็นคนใจดีนะทุกคนเนาะ
ใจดีบอกว่าอืม
ใจดีเงินกระฝากมาให้เงินก็ให้เจ้าเขาดูดูเลยเนาะเทื่อละห้าสิบเทื่อนะคะตามพัดคน
แม่น
คนอื่นที่ว่าเออ
เพิ่นให้ตลอดดอก
เพิ่นให้ตลอดหากเจ้าห้าบอลนั่นแต่นี่เพิ่น เพิ่นให้ทั้งเงินให้ทั้งปิ้งไก่แล้วครับก็เกรงใจเพิ่นเลยเนาะทุกคนยังไงก็ขอบคุณอื่นหลายเด้อเนาะ
ใจละลาย
กับฮอดเทือนซานแล่ลูกเคยกับไปใส่ ไอ้บัดอีนั่นเด้ผัวมันเด้ผัวมันเด้
ไปผู้สวนผัก แม่กับพัวมันแหละ
บ่ได้เมียมันเด้กูถาม
เมียมันปลูกผัก
อืม อ่ะไม่รู้ไม่ต้มท่อมบ่
ปลูกผัก
เซากินแล้ว
เออนึกว่าต้มท่อมกูจะบอกตำรวจมา กูจะบอกเออกูจะจัด location ดีๆนี่เพิ่นเฮ็ดหยังนี่ใส่เบิ่งร้านร้านคำสี
อันนี้ อันนี้ อันนี้
สบายดี สบายดีแหละไหม
สบายดี
สบายดี
หนบดู
เป็นตาแพงเด้อ
สบายดีหนบดู
สื่อยังก็อาอาอาบันดา
ไปได้
อามันดาเจนเซ่นเนาะทุกคน
ไปลง
ไปมานั่งนะนั่งแต่สิบมีบุญแต่เท่าเห็ดบุญดีได้เท่าก็ได้เลยได้เด้
บ่ถือช่องเถื่อบ่
อิหยัง
สองเถื่อติดกันสองหมื่นติดเลยมันมีเลขไงก็เลขเลขลาวกับเลขอันอันน้ำซัดดิ
เพิ่นว่าว่ามันคืนนี่เพิ่นว่าถึงเลขซาไปล้านบ่เชื่อเพิ่นว่าคิดว่าเพิ่นรอดตัวบ่แล้ว
ถึกน้ำซัดก็ถือ
อืม
ถึงถืออีหลีเนาะ
ถือกอีหลีของมันมันโลด มัน
ให้แล้วเป็นไงบ้าง
เลิศไม่ให้เขาจับซองเซนหาผู้คันมันหลุดขามันฉีก
ฮะ
เฮ้ยเนาะทุกคนกลับมาฮอดมาเทิงแรกอะมาแลอะไรใจเบิ่งว่าสิขึ้นหน้าจอเบิ่งว่าผู้ใดเอาเงินซื้อเป็นไก่มาเนี่ยเป็นไก่เนี่ยสามสิบกิโลแหละ
ปิ้งไก่กับพักลายๆเลย
นี่เจ็ดโต
เดี๋ยวให้ป้า
เสี่ยวเมคำสี มันมีสองทงละสองโตคันจะสิแบ่ง ถ้าจะสิแบ่งแบ่งให้คนอื่นจะก็ออกไปตัวหนึ่งนะแบ่งคนละสองโต กันอาจจะมาใส่ตู้เย็นเลยก่อน
เอาเจ้าเรามากินเลย
เป็นบ้าบางคนก็ขาย
เอาขายกาของเจ้าขายนี่ของคนนั้นเนาะ
ไปขาย
พี่น้อง
ตับสิตัวใหญ่นี่
เสี่ยวผักปิ้งไก่มาให้เด้อพี่น้องนะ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 
ใหญ่ขนาด นะก็มาหอยมาเทิงแหละแต่เท่านี้นะทุกคน
ให้ก็ให้ไล่ลีได้อพี่น้องเลยเจ็ดโตเพิ่นให้นะ
ไม่อยากว่าเทิงเขาจะเปิดมาผัดย่านพันกี่กันแกะอันนั้นแหละ
ขอบใจเด้อ
อ้าวยังหรือเป็นหน่อยที่เห็นนี่บ่มันยังนี่ไม่ถึงไปปนแต่แล้ว ปิ้งให้จะโดยเฉพาะมันมียังไปปนในหนึ่งบ่ไปแหละ
ถือให้เพิ่นถือเลข
ให้เพิ่นถือเลขสุขภาพแข็งแรงเนาะ
สุขภาพแข็งแรงรวยๆเฮงๆ
เอรวยๆเนาะบ๊ายบายสบายดี
บาย